วิถีชีวิตของคนแถวเนี้ยคือเขาก็ใช้เรือเป็นหลักใช่ไหมก็คืออันเนี้ยอายุแบบ50 ปีบวกหมูหงหมูหง
หมูหง
อันนี้คือหมูหงอันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินไม่เคยได้ยินเลยว่ารสชาติเป็นไง ไปดีโชว์หน่อย
สวัสดีสวยหนึ่งสอง
แน่ครับผมสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง
ต่ำไป
Latae cnp ครับคือวันนี้ผมอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศปกติคือจะทำแบบกับข้าวที่บ้านใช่ไหมคือคราวนี้ก็คือมาเปลี่ยนบรรยากาศก็คือจะพาใหม่อ่ะมาเที่ยวก็คือมีใหม่มีกราฟด้วยใช่ปะเที่ยว มันรู้เรื่องมั้ยเนี่ย เนี่ยหลานผมมันก็จะประมาณนี้แหละอันนี้ไม่ใช่ลูกนะผมบอกก่อนอันนี้คือหลานก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่าผมทำงานใช่ไหมอยู่แบบในเมืองอยู่กับใหม่อย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามันเบื่อก็เลยหนีความวุ่นวายจากในเมืองมาเที่ยวแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนต่างจังหวัดนิดนึงแต่คือมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะคือจังหวัดนนทบุรีคือตอนนี้อยู่ที่วัดโมลีนี่ เราอ่ะก่อนที่จะไปเที่ยวอ่ะเหมือนกับว่าที่บ้านผมอ่ะเขาจะสอนมาคือเขาจะบอกว่าให้ผมมาแบบไปไหว้พระก่อนเอาฤกษ์เอาชัยจริงๆอันนี้จริงๆพ่อจริงๆพ่อบอกมาบอกว่าเหมือนว่าเราต้องไปแบบไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนซึ่งวัดเนี้ยก็คือว่าเหมือนประมาณว่าคือผมบอกเลยบอกประวัติเลยนะเขาสร้างจากปิ่นปักผมคือไม่ได้สร้างจากคือไม่ได้เอาปิ่นปักผมมาสร้างนะแต่คือเหมือนประมาณว่าคนที่เขาบริจาควัดเนี้ยคือ
ใครสอนเนี่ย มีคนศรัทธา
ใช่มีผู้ศรัทธาท่านหนึ่งคือเขาอะทำแบบเหมือนอาชีพแบบสลักปิ่นปักผมขายแล้วก็นำเงินที่ได้นั่นแหละมาสร้างวัดสุดยอดปะ
ยอดมาก
สุดยอดไหมครับ โอเคมันก็แค่นั้น
เขาไม่พูดเลย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับมาดูว่ามันเป็นไงไป นี่เรามาถึงข้างในวัดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการแบบไหว้พระขอเอาฤกษ์เอาชัยก่อนใช่ไหมครับ อ่ะ โอเคครับหลังจากที่ตะกี้เราไปไหว้พระกันมาแล้วใช่ไหมก็คือเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาดีกว่าใช่ไหมครับอยากให้ใช่ไหมเอาไป10 บาท ไปหยอด เลย กินไม่ได้นะรู้ป่ะเนี่ยอ่ะ ไปให้อาหารปลา ตรงนู้น ปกติอะกราฟอะเวลาแบบไปวัดไหนฮะกราฟจะชอบให้อาหารปลาเป็นไงผมสอนมาดีป่ะใจบุญนะ
ใช่ <laughs> จับด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปเป็นอาหารเอง
นี่กราฟให้ไปเลย ครับแล้วก็กราฟก็กระโดดมาเลย ก็คือว่าที่มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมีแบบไปพิพิธภัณฑ์เก่าด้วยคือบอกเลยว่าแถวเนี้ยคือเขาจะใช้วิถีชีวิตที่เป็นแบบว่าเหมือนทางน้ำอ่ะมีทั้งตลาดน้ำแบบคนส่วนใหญ่เขาใช้เรือดูดิ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็คือแบบว่าติด
เออบ้านริมน้ำเลย
บ้านริมคลองใช่ไหมก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูปั๊มน้ำมันเก่าประมาณนี้แหละบอกเลยว่าที่นั่นมีแต่ของหายากแน่นอนแล้วเป็นไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอยู่นี่นานเดี๋ยวมันกระโดดลงน้ำก่อน ไปหลังจากที่เราให้อาหารปลาเสร็จแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราก็จะไปปั๊มเขาเป็นบ้านไม้เก่าคือเป็นอดีตปั๊มน้ำมันแต่ว่าก่อนอื่นเลยคือจริงๆที่วัดเนี้ยผู้ที่แบบว่ามีจิตศรัทธาฮะที่เขามาบริจาคเขาจะมีการนี่เขาจะมีการทำโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นเหมือนที่ระลึกให้ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ไงคนเขาแบบคนที่ทำก็หยุดประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลย
อืม
ไปครับมาครับผมก็คืออย่างที่ตะกี้ที่ผมบอกไปครับว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนว่าเป็นบ้านไม้เก่าแล้วก็มีปั๊มน้ำมันเก่าด้วยนี่ก็คือเหมือนกับว่าวิถีชีวิตของคนแถวเนี้ยคือเขาก็ใช้เรือเป็นหลักใช่ไหมก็คือแบบเป็นเหมือนบ้านริมคลองประมาณเนี้ยก็คือก็จะมีปั๊มน้ำมันเนี้ยก็คืออันเนี้ยอายุแบบ50 ปีบวกอ่ะเขาบอกนะหนักมากเลย
เอาออกไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าตรงนี้มันหมุนไม่ได้แล้วไงมันจะขออันนี้ได้
อ๋อครับ
นี่ไงหย่อนแล้วนี่ไงได้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ถอดไปแล้วไม่เป็นไร
อ่ะกลับมาดูปั๊มน้ำมันเร็ว
นี่ก็คือเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยอันเนี้ยตู้เก่าจริงเก่ามากอันเนี้ยก็คือที่เนี้ยก็จะมีแบบว่าพวกนาฬิกาเก่าพวกโต๊ะตู้อะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นของสะสมเก่าๆอันเนี้ยคือจะอยู่ในบ้านเนี้ยเยอะมากคืออันนี้เขาเรียกว่าเรือบด
อืม
<laughs> เก่งไหมดูมีความรู้ไหม
<laughs> ดูมีมาก
อ๋อคือเขาบอกว่าอันเนี้ยคือพายยากมากคือถ้าพายไม่เป็นนี่ล่มแน่นอนถ้าเป็นเรือลำเนี้ยนะ โอ้ยครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่สวนกันต่อก็คือว่าเดี๋ยวเรานั่งรถตุกๆไปอันนี้บอกเลยว่าครั้งแรกกราฟก็ไม่เคยนั่งใหม่เคยนั่งยัง
ไปนั่ง
อ่ะ ไปเลย โอเคครับหลังจากที่ตะกี้เราได้ไปแบบเที่ยววัดใช่ไหมแล้วก็ไปปั๊มน้ำมันเก่าแล้วตอนนี้ก็คือเราจะมาแบบว่าเติมพลังกันหน่อยที่เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นสวนคือใช้เกษตรอินทรีย์นะนี่เราจะมาเก็บไอ้ลูกนี้กันคือเป็นครั้งแรกเลยคือผมก็ไม่เคยเก็บเหมือนกันนะคือปกติเคยเก็บแต่ทุเรียนนะแต่ผมคิดว่าทุเรียนมันยากกว่าไงอันนี้ก็แบบชิวๆมานะกราฟไปเร็ว
กลับไปหาเต้
กราฟตัดเป็นไหมใช้เป็นไหม โอเคไม่เป็นเดี๋ยวเขาเอง โอเคครับผมก็คือได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตัดกันต่อคือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีสวนทุเรียนด้วยนะคือจริงๆผมเซียนมากไม่รู้ว่าอันนี้มันจะแบบว่ามีลูกหรือยังคือถ้ามีนะผมจะเด็ดมาแน่นอน
พร้อมปีนเลยเหรอ
หลังจากที่เราเข้าสวนไปตะกี้นี้ฮะมีแบบว่าผลหมากรากไม้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็คือที่นี่มีแบบว่าการทำแป้งนะซึ่งแป้งตัวนี้สามารถทำขนมได้หลายอย่างเขาบอกงี้แล้วแบบว่ามันเป็นแป้งแบบว่าทำแบบโบราณอะที่มันแบบว่าไม่ใช่เป็นแป้งสำเร็จก๊อฟเคยเห็นปะ เคยเห็นตอนไหนนั่ง
กลับไปนั่งดู
เดี๋ยวสอนว่าทำยังไงคือผมดูก็คือเขาตักข้าวผมเดาว่าเป็นข้าวเหนียวอาจจะเป็นแป้งข้าวเหนียวเดานะกราฟดูทำเปล่านี่แล้วก็หย่อนลงไปในรูนี้เขาเตรียมเป็นแป้งอย่างงี้แช่น้ำเนี่ยแล้วก็ตักมาหย่อนอย่างงี้เปิบพอหย่อนเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็จะบิด
อ๋อแล้วน้ำก็ไหลออกมาอ่า
นี่เห็นนะ เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
เต้
ฮะ
ชอบพามั่ง
กราฟอยากทำเหรอกราฟนั่งตรงนู้น
กับชอบทำมั่ง
มากราฟถือเดี๋ยวเราจะทำขนมกันครับ
ถนนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเขาหย่อนก่อนโอเคกราฟหมุน
เอ้ย
หมุนแรงแรงหมุนอีก นี่คือเอาไปโม้ที่โรงเรียนได้นะว่าแบบว่าเคยมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเผื่อแบบว่าสมมติถ้าไปโม้ให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนไม่เชื่อดูคลิปได้เป็นคลิปเป็นหลักฐานว่าเคยทำแล้วมาครับผมหลังจากที่ตะกี้เราโม้แป้งเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือที่เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบว่าบ้านริมน้ำใช่ไหมก็จะมีแบบผักตบที่มันลอยน้ำมาอย่างเงี้ย
เออมาติดหน้าบ้าน
ใช่คือเขาก็จะมีแบบวิธีการแบบว่านำไปใช้ทำเป็นประโยชน์ได้อีกไงก็คือแบบว่าเอาทำปุ๋ยเอาทำอะไรเนี่ยก็คือแบบนี่เขาเต็มไว้ ก็คือเหมือนกับว่าจะเอาแบบว่าผักตบอะที่แบบว่าทุกคนอาจจะมองว่าแบบว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ฮะก็คือแบบว่าเขาก็จะตัดใช่ไหมพอตัดเสร็จปุ๊บก็จะเอามาตากแดดเนี่ยตัดอันนี้คือที่เขาตัดมาแล้วนะนี่เป็นแบบนี้
เอาใบออกละ
ใช่เอาใบออกแล้วแล้วเขาก็จะไปตากแดดให้แห้งก่อนพอเสร็จจากนั้นใช่ไหมเขาก็จะเอาแบบว่าเอาไปทำปุ๋ยแล้วก็แบบว่าสามารถนำไปขายได้ด้วย เป็นไงนี่ โอ้ยครับหลังจากที่ตะกี้นี้เราก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างใช่ไหมคือในสวนน่ะมีตะลิงปิงใช่ไหมคือที่เนี่ยคือเขามีแบบว่าเหมือนผลิตภัณฑ์ที่เขาแบบว่าเอานำมาแปรรูปเนี่ยอย่างเงี้ยคืออันนี้คือตะลิงปิงแช่อิ่มหัวแห้ง ก็คือจะหน้าตาแบบนี้ อร่อยกินไหม
อืมนะ
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะ ไม่พอคือในสวนอะเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนสินค้าที่ต้องแบบว่าสั่งทำเพราะว่าจะได้สดใหม่ตลอดเวลาไงอย่างเช่นอันนี้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหคืออันเนี้ยต้องสั่งเท่านั้นนะถึงเขาจะทำไม่งั้น
เขาไม่ทำไว้ก่อน
เขาจะไม่ทำค้างไว้ใช่
เป็นไงบ้าง
อันนี้อร่อย
อืม
อันนี้ไม่เคยกินเลยครั้งแรก จริงๆคืออันนี้ก็จะแบบว่าของที่แบบว่าอยู่ในสวน
อ๋อฝรั่ง
ก็มีฝรั่งมี
มะม่วงหาวมะนาวโห
ใช่อันนี้แบบอะไรอะลองชิมแล้วกันมา เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ <laughs>
อ่ะ
ลองไหม
มาลอง
อ่ะ เปรี้ยว
ถ้าแบบว่าเป็นแบบสดๆเงี้ยก็จะแบบเปรี้ยวๆไงแต่ถ้าแบบว่าทำเป็นน้ำเงี้ยมันจะหวานคือแบบรสชาติจะเปลี่ยนเลยประมาณนี้แหละครับโอเคครับหลังจากที่เราพักเหนื่อยกันเรียบร้อยแล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ฉลอมจักสานเนี่ยคือเขาทำไงอะเดี๋ยวเราจะไปลองทำก็คือตะกี้นี้เราได้บอกพี่เขาแล้วว่าอยากลองทำอยากลองสานดูว่าแบบมันทำยากแค่ไหนวะเนี่ยเพราะว่าผมว่ามันเท่นะเนี่ยมันพกพาง่ายด้วยไม่รู้มันทำมาจากอะไรเนี่ยมันนิ่มๆด้วยเนี่ย
ได้ได้
เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าทำไงไป กับก็คือตกปลาแล้วตอนนี้ดู
ไม่มาละ
แล้วตกปลานี่คือใช้แบบผักตบชวานะมัดกับเชือกเอา ก็คืออันนี้ก็เขาบอกว่าทำจากผักตบชวาเหมือนกันคือตอนแรกผมคิดว่าไอ้ผักตบเนี่ยที่นี่จะใช้แบบว่าทำปุ๋ยอย่างเดียวไงแต่จริงๆไม่ใช่ไงคือเขาก็แบบว่าเอาแบบว่ามาแปรรูปทำอย่างอื่นได้อีกก็คืออันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นในครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันมาครับเดี๋ยวผมจะลองทำ
ทำได้หลายอย่างทำกระเป๋าก็ได้
ฮะ
อันนี้ น้องก็นี่นะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องจับตรงนี้จับฉีกสักนิดนึง
ครับ
เอามาทางใดเอาทางใดทางเอาทางนี้
อ๋ออย่างนี้ครับโอเคครับ
ก็
นี่ก็ยังไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนกันพอรู้มันแข็งก็สเปรย์น้ำนิดนึง
อ๋อคือที่สเปรย์น้ำตะเกียเขาบอกว่าจะได้ไม่แห้ง
ไม่แห้งมันแข็ง
เดี๋ยวกรอบเกิน
ไอ้นี่นะคะถ้าสมมติแห้งๆเนี่ยหักนะแต่ถ้าโดนน้ำเนี่ยโหเหนียวมาก
ครับ ฮะ โอเคครับหลังจากที่เรา ทำอันนี้ก็คือเสร็จละทำมา3ชั่วโมงอันนี้คือ3ชั่วโมงนะทำตั้งแต่9 โมงเช้า
ต้องมีเวลาเยอะ <laughs>
ครับผมก็คืออันนี้คือทำมาจากผักตบชวาก็คือเหมือนกับว่าเขาอะก็เอาแบบว่าเหมือนนำสิ่งที่แบบว่าคนอื่นเขาคิดว่าแบบว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้อย่างเงี้ยมาทำเป็นอย่างเงี้ยผมว่าเท่ดีนะใครอยากรู้ก็เดี๋ยวผมสอนก็ได้ตะกี้นี้ผมเทพละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอันต่อเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่คาเฟ่ดีกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีเมนูที่แบบว่าของแบบท้องถิ่นที่นี่หากินไม่ได้จากที่อื่นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูแล้วกันไป โอเคครับผมคือตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ชื่อว่า35คาเฟ่ก็คือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ที่คลองบางไผ่นี่แหละก็คือนี่อันนี้ก็จะมีแบบกับข้าวตะกี้ insert ให้ดูละก็จะมีหมูห
หมูหง
ง อันนี้คือหมูหงอันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินไม่เคยได้ยินเลยว่ารสชาติเป็นไงมา อร่อย
เป็นไงรสชาติ
มันขาหมูคาราเมลอะทรงๆนั้นเลยอร่อยอร่อยนี่แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบว่ามีของดีที่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้มข่าคือต้มข่าที่เนี่ยคือเห็ดของที่เนี่ยคือใช้จากเห็ดชื่อฟาร์มของลุงโน้ตก็คือเป็นแบบว่าเห็ดของชุมชนเนี่ยแหละเขาก็เอามาทำเป็นกับข้าวประมาณเนี้ยครับ
เป็นไง
อร่อยอันนี้เป็นปลาทับทิมทอดกระเทียมนี่ให้ดู นี่ทับทิมทอดกระเทียม ต้องบอกว่าคืออย่างเงี้ยรสชาติอย่างเงี้ยไอหมูหงเนี่ยเพิ่งเคยกินอันเนี้ยครั้งแรกเพิ่งเคยได้ยินชื่อด้วยว่ามีเมนูเนี้ย
เออเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
คือถ้าใครอยากมากินอ่ะแนะนำมากินที่นี่เพราะว่าผมว่าที่อื่นอาจจะไม่มีประมาณเนี้ย โอเคครับผมหลังจากที่ตะกี้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือหมดเกลี้ยงบอกเลยว่าที่เนี่ยอร่อยมากแล้วก็คือแบบว่ามีของที่เป็นแบบเหมือน rare item ที่นี่อีกนะคือเหมือนกับว่าในเซตที่ตะเกียเนี้ยที่เรากินไปจะมีกับข้าว3อย่างใช่ไหมแล้วก็จะมีไอติมด้วยนี่คืออันนี้ก็จะเป็นไอติมกะทิของผู้ใหญ่โน้ตเขาบอกว่าคือถ้าแบบมาที่เนี่ยเราไม่ได้กินก็คือมีอย่างเดียวคือเขาไม่ได้ทำ <laughs> เขาบอกไปอย่างนี้ฮะ แล้วก็คืออย่างอาหารเนี่ยที่มากินใช่ไหมอย่างกินนะกับข้าว3อย่างมีไอศครีมแล้วก็นี่มีน้ำนี่ด้วยนี่อันนี้ก็แรเหมือนกันนะเป็นน้ำตะลิงปิงโซดานี่เต็งขวดเข้าไปอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ดูแพ็กเกจเป็นไซรัปสมมติใครอ่ะอยากที่จะมาเที่ยวอย่างผมอย่างเงี้ยก็คือคิดราคาหัวละประมาณ750คือ750เนี่ยมีค่าแบบทั้งวิทยากรค่ารถตุ๊กๆอะไรเงี้ยได้ทั้งความรู้ความสนุกใช่ก็คือวันหนึ่ง
รวมหมดแล้วอ่ะ
one day trip อ่ะคือถ้าใครแบบว่าสนใจก็มาได้เพราะว่าอยู่แค่นนทบุรีเองใกล้ๆแล้วก็ที่เนี่ยมีเมนูที่เป็นแบบว่าเป็น signature นะคือ Red Ocean Coffee คือเป็นกาแฟแล้วก็ผสมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่อันนี้ก็แปลกอีกเคยกินปะ
ไม่เคยอ่ะ
คือที่เนี่ยมีแล้วเดี๋ยวเราไปลองทำกันไปลองทำกัน โอเคครับผมก็คือตะกี้นะที่ผมบอกใช่ไหมว่าที่เนี่ยมีเมนูที่เป็น signature อีกก็คือชื่อว่า Red Ocean Coffee ก็คือเดี๋ยวผมจะมาลองทำเลยคือจริงๆอ่ะถ้าคนอื่นมาไม่ต้องทำนะแต่ผมอยากลองไงก็คือว่าคือสมมติว่าถ้าใครอ่ะมีไอ้ moka pot อ่ะที่บ้านใช่ไหมก็คือก็แค่ซื้อเนี่ยตัวไซรัปเนี้ยไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกสูตรมาเราทำตัวกาแฟก่อนดีกว่า
อ่ะทีละอย่าง
เรา ทีละอย่างเนี่ยเราเปิดนี่ก่อนมาอย่างแรกคือเราเติมน้ำก่อน
อันนี้ต้องใส่น้ำร้อนถึงไหนอะ
ถึงขีด นี่แค่ขีดนี้พอเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ตักเจ้ากาแฟของเรา ใส่เข้าไป เราต้องปั่นให้เสมอด้วย
อ่ะ เกลี่ยๆนะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะบิดให้แน่นพอแน่นเสร็จปุ๊บเราก็มาวาง ตรงเตานี่ระหว่างรอเราก็จะมาทำเจ้าตัวไซรัปนี่ก็คือตัวนี้แหละก็คือถ้าใครอยากได้สูตรนี้ก็ต้องซื้อจากที่นี่ไปอย่าลืมเราก็ใส่ไซรัป ดูอันนี้ใส่ไป60เหมือนเขาเตรียมไปให้ <laughs> พอดีเลย
พอดีเลย
มา เทใส่ไปอุ้ย มาเลยอันนี้คือเราจะเปิดทิ้งไว้ดูว่ามันเดือดหรือยัง
โอเคยังไม่เดือด
อาจจะแน่นเกิน <laughs> ไม่หรอกมาคือพอเราใส่อันเนี้ย60 ml ใช่ไหมตัวเจ้าไซรัปมะม่วงหาวมะนาวหัวเราต้องใส่น้ำด้วย
อ่า
อัตรา1 ต่อ 1ทุกคน โอเคคือระหว่างเรารอเจ้าตัว moka pot เราเดือดนี้เราก็จะมาชงไซรัปดีกว่าคืออันนี้เป็นไซรัปตัวเจ้าตะลิงปิงที่เราไปมาหม่ำมาตะกี้นี้ที่ในสวนใช่ไหมคือตะแกนรสชาติจะเปรี้ยวใช่ไหมถ้าแบบว่าหยิบจากต้นมาเลยแต่คืออันนี้รสชาติจะออกแบบหวานๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาชงกันเลยคืออันนี้จะเป็นอิตาเลียนโซดาที่ผมกินไปตะกี้นี้แหละที่ถ่ายไปใช่ไหม มา อันนี้ง่ายๆ40 ml อันนี้คือเดือดแล้วเราจะมาเทใส่ถ้วยนี้เพื่อพักไว้ให้มันเย็นก่อน โอ้ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงรอให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ต่อ โซดาหน่อยนึงมา หน่อยนึง เป็นไงกินแค่ครั้งเดียวทำเป็นเลยเก่งนะทำง่ายทำง่าย อ่ะแล้วก็ตะกี้นี้เจ้า moka pot เราเริ่มเย็นละ พอเสร็จจากนี้ปุ๊บเราจะเทเจ้า ไซรัป มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราอะลงไปก่อน นี่ Red Ocean Coffee วิธีการกินเสียบหลอดไปปั๊บแล้วเราจะดูดอย่างนี้แล้วก็ดึงมา โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแต่ระหว่างที่จะไปก็คือบอกเลยว่าถ้าใครแบบว่ามาที่นี่ผมก็เลยอยากจะฝากผลิตภัณฑ์หน่อยคืออันนี้ก็จะมีแบบว่าเห็ดทอดกรอบมีแบบว่าเมนูจากเห็ดจากสวนของผู้ใหญ่โน้ตประมาณนี้คือถ้าใครแบบว่าอยากจะมาที่นี่ก็แนะนำอันนี้ก็อร่อยตะกี้ผมกินหมดไปแล้ว2 ซองแล้วก็อันนี้ไซรัปตะกี้นี้ที่ผมทำที่โชว์สูตรไปตะกี้นี้คือถ้าใครอยากจะไปกินอ่ะนี่แนะนำเลย
เอาไปทำตะลิงปิงโซดาได้
ใช่เอาไปทำได้และสแกนไลน์ได้ด้วยนะนี่เทปะถ้าใครดูคลิปอยู่ก็หยิบโทรศัพท์มาก็ จึ๊ดด้วย สามารถสั่งซื้อได้โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนปู่ปั่น100 ปีคือสถานที่นี้บอกเลยว่าเป็นสถานที่สุดท้ายคือวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าวิธีการทำปุ๋ยของที่เนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวใหม่จะได้ไปสอนนักเรียนฮะ
แล้วของกลับไปไหนอ่ะ
นี่แหละกลับมา
<laughs>
นี่อันนี้เขาจะเป็นปู่ปั่นเขาจะสอนวิธีการทำปุ๋ยของที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ โอเค
ต้องทำยังไงบ้างครับ
แต่ละอย่างมันเท่าๆกันอันนี้ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
ค่ะ
อันนี้ผักตบชวา
อ๋อผักตบชวาโอเค
ผักตบ นี่อันนี้ที่ผมบอก
อันนี้ดินนี่ไอ้นี่ขี้วัว
ครับ
ขี้วัว
ครับขี้วัว
นี่ขี้วัวอันนี้ดิน
เอาเลย โอเค
ครับ
หน้าดินเนี่ย
สี่อย่างนะคะ
หน้าสี่อย่างแต่ละเท่ากัน
ครับมา
อันนี้เรามาผสมกันรวมกัน
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ เอาน้ำ
น้ำหมัก
อันนี้เป็นน้ำหมักรากกล้วยเขาบอก
น้ำหมักให้เงากล้วยหน่อกล้วยอย่างเงี้ย
หน่อกล้วย
ถ้าจะตัดต้องตัดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอย่าให้ถูกแสงถ้าถูกแสงแล้วมันนั่นไอ้น้ำตาลมันจะหดลง
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
โว้
อันนี้ไอ้มันเราก็ไม่
อ๋อ
ลึกเลย
ตัดเอา เอาเค็ดมันเหลือเอาหรือว่าถูกแสงมันความ หวานไอ้เหลือไอ้รากอะไรแต่พวกนั้นอ่ะ
ค่ะ
นี่เวลาดูมันจะใช้ได้ไม่ได้ถ้ากำมันน้ำมันไหลอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ยังใช้ไม่ได้
ต้องให้
ถ้ากำแล้วมีน้ำ
ไม่มีน้ำออกจากง่ามมือเนี่ยจากนิ้วมืออย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
คือตอนนี้เราคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะคือส่วนผสมตะกี้นี้ทั้งหมดมันมี 5-6 อย่างประมาณนะพอเราคนรวมกันเสร็จปุ๊บเราต้องทิ้งก่อน1 เดือน1 เดือนถึงจะใช้ได้นะคือที่เนี่ยเขาได้เตรียมไว้แล้วสมมติถ้าใครอยากที่จะมาเที่ยวแบบเนี้ยคือเขาก็เตรียมไว้ให้ อยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันไป ก็คืออย่างตะกี้เนี้ยต้องรอ1 เดือนใช่ไหมแต่ว่าที่นี่มีขายอันนี้คือแบบว่าเสร็จเลยอันนี้ของปู่ปั่นราคาถุงละ25 บาทบอกเลยว่าเป็นแบบว่าเกษตรอินทรีย์คือสมมติถ้าใครอยากจะทำแบบว่าเป็นเกษตรแบบว่าไม่พึ่งสารเคมีอ่ะนี่ก็แนะนำอันนี้ก็คือถ้าใครมาที่นี่ก็หาซื้อได้ด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปหว่านปุ๋ยกันอันนี้คือปุ๋ยของปู่ปั่น
โอเค
กับกินไหม ต้นไม้ยังกินเลยกับกินไหม
<laughs>
ก็คือสวนปู่ปั่นอ่ะก็จะมีนี่ปลูกส้มโอด้วยมีกล้วยเนี่ยกล้วยฝั่งโน้นแล้วมีอะไรอีกปู่
อ๋อทองดี
นี่อันนี้เห็นว่าหลัง
มีฝรั่ง
นี่กระท้อน
กระท้อน
ที่
มาครับผมก็คืออันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็คืออันนี้ก็คือเป็นน้ำมะพร้าวของสวนปู่ปั่น100 ปีฮะอร่อยไหมครับ อร่อย คือถ้าใครแบบว่ามาที่นี่นะก็คือแบบมาเที่ยวเป็น one day trip แบบผมก็ได้ก็คือแบบว่ามาที่จังหวัดนนทบุรีคลองบางไผ่ก็คือมาได้คนละ750 บาทก็จะมีกิจกรรมให้ทำตั้งแต่เช้าอย่างที่ผมถ่ายไปไหว้พระนู่นนั่นนี่วนมาจนถึงตรงนี้แล้วมีกับข้าวให้คือรวมในราคานี้ละ
คุ้มมาก
ใช่คือคุ้มมากและอีกอย่างนะผมบอกเลยมีสาระ 100% คือถ้าใครบอกไม่มีนะทุบเลยนะจริงๆสาระจริงๆอันเนี้ย โอ้ยครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือถ้าแบบว่าไม่มีเขาก็คือผมก็อาจจะไม่ได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณด้วยครับแล้วก็ครั้งหน้าก็ฝากด้วยครับพาผมไปไหนก็ได้ผมไปหมด ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับเนาะกาวครั้งหน้าไปเที่ยวปะ
กลับไป